ทีนี้เวลาเราจะแก้ทีนี้ในมุมมองของครูอ่ะครูจะฝึกตัวเองแล้วก็จะฝึกนิสิตหรือว่าฝึกลูกๆหรือว่าฝึกใครก็แล้วแต่ครูจะบอกว่า ในมุมมองของการแปลความหมายของเราเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันถูกมันผิดให้เราถามหัวใจตัวเอง ถามแบบซื่อๆถามแบบตรงๆไม่ซับซ้อนอ่ะ ถ้าเราอยากรักใครรักถ้าอยากโกรธใครโกรธถ้าอยากเกลียดใครเกลียดถ้าอยากร้องไห้ร้องแต่เราต้องมีสติ คำว่ามีสติมันจะมาวัดว่าเราต้องการไปนิพพานทำอะไร มันมีความสุข เพราะเราคิดว่านิพพานคือความสุขความสุขคืออะไร ความสุขก็คือ มันไม่ทุกข์อ่ะ คำว่าไม่ทุกข์คืออะไรไม่ทุกข์ก็คือแปลว่าทุกข์ตอนนี้ก็คือมันอึดอัดมันไม่สบายใจมันคับแค้นใจ มันอยากหนีออกจากตรงนี้มันไม่ชอบมันอยากจบเร็วๆนั่นนู่นนี่มันเป็นความทุกข์หมด ทีนี้ถามว่า เราจะทำยังไง วิธีการก็คือเราจะพูดในสิ่งที่เราต้องการ วิธีการง่ายๆมากไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะ พูดในสิ่งที่เราต้องการอะไรที่เราไม่ต้องการเราไม่พูด เก็ตไหม สิ่งที่ปอสิ่งที่ครูหรือมนุษย์ทุกคนจะต้อง เข้าใจและจะต้องทำก็คือ 1. จงระวังความคิดตัวเอง 2. จงระวังคำพูดตัวเอง 3. จงระวังการกระทำของตัวเอง